นะแต่ต้องทำทุกวันนะต้องทำวันไม่ใช่ว่าทำวันนี้7วันมาทำอีกไม่ได้ <laughs> ต้องทำแต่ว่าก็ได้เครื่องมือเกือบหมดแล้วครับ นะ ตอนนี้กำลังตั้งค่าอันสุดท้าย ก็คือคลิปสั้น นะครับก็อยากให้มาแนะนำกันละกันท้ายกันนั่นเองครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ทำมานานแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ สู้ๆครับเดี๋ยวสำเร็จแน่สวัสดีครับ ดูไปทักทายคนต่อไป นะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง นะครับการที่ไปทักทายคอมเมนต์แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเขาตรงนี้ แล้วก็ทำผลงานก็ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ได้เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำกับหลายๆท่านนะครับที่ผมทำตอนเช้ากับตอนเย็นตอนกลางวันอาจจะติดนิดนึง แต่ผมก็ทำก็พอได้บ้างประมาณนี้นะผมก็ได้เครื่องมือมาเกือบครบหมดแล้วครับตอนนี้ก็รอตั้งค่าอันสู่ไปทักทายคนต่อไป นะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง นะครับการที่ไปทักทายคอมเมนต์แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเขาตรงนี้ นะครับหลายๆท่านน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ไปปฏิบัติได้ นะครับก็ สำหรับท่านที่ จนขายเขาย้อนกลับมาหาเราเองโดยอัตโนมัติ เขาจะย้อนกลับมาหาเราแต่อื่นๆผมก็เพิ่มเติมไปศึกษากูรูอะไรไปฟังไปชมคลิปซึ่งการที่เราไปชมคลิปเพื่อนเนี่ยนะครับเราจะได้ความรู้ที่ดีมากต้องชมให้จบนะบางคนขึ้นหัวเรื่องเขาก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปสั้นนะครับก็ฟังให้จบเนาะตรงนี้แล้วเราก็ออกมาแล้วก็ไปดูท่านก็ไปทำตรงนั้นก็ได้ นะ ซึ่งก็เยอะเหมือนกัน AI ส่งให้หลังจากนั้นก็ไปดูใต้คลิปของเรา นะครับว่ามีใครมาทักเขา 3-4 อันนะครับ ถ้าไม่มีคลิปก็ไวหน่อยก็เป็นข้อมูลเป็นอะไรก็ทักทายได้แต่ถ้ากรณีเขามีคลิปแล้วก็ฟังเขาจนจบครับ ส่วนใหญ่จะมีการเกริ่นการอะไร เยอะแยะครับกว่าที่เขาจะ บอกรายละเอียดว่าเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยตอนท้ายๆครับแต่เราต้องฟังให้จบเนาะทุกวัน นะครับตามทุกวันแล้วก็ลงเป็นช่วงๆนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอย่าทำติดกันครั้งเดียวแล้วก็จบยังก็ไม่ได้ต้องทยอยเป็นระยะอย่างผมเนี่ยแล้วก็ทำผลงานก็ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ได้เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำกับหลายๆท่านนะครับที่เขา 3-4 อันนะครับ ถ้าไม่มีคลิปก็ไวหน่อยก็เป็นข้อมูลเป็นอะไรก็ทักทายได้แต่ถ้ากรณีเขามีคลิปแล้วก็ฟังเขาจนจบครับ ส่วนใหญ่ทำมานานแล้วครับ ยอดวิวก็ไม่ไปไหนฮะ หลักสิบหลักร้อยเหมือนผมนะครับ แล้วก็ ติดแดงอัตโนมัติหาเราโดยอัตโนมัติ แล้วหลักการมี4ขั้น4ข้อง่ายๆครับตรงนี้ท่านทำได้ไหม ผมว่าท่านทำได้เนี่ยผมทำเป็นประจำเลย สุดเขา 3-4 อันนะครับ ถ้าไม่มีคลิปก็ไวหน่อยก็เป็นข้อมูลเป็นอะไรก็ทักทายได้แต่ถ้ากรณีเขามีคลิปแล้วก็ฟังเขาจนจบครับ ส่วนใหญ่แต่ว่าก็ได้เครื่องมือเกือบหมดแล้วครับ นะ ตอนนี้กำลังตั้งค่าอันสุดท้าย ก็คือคลิปสั้น นะครับก็อยากให้มาแนะนำกันละกันแดงด้วย แต่ผม ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่ผมก็ได้ก็ทำผลงานก็ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ได้เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำกับหลายๆท่านนะครับที่ ไปทักทายคนต่อไป นะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมง นะครับการที่ไปทักทายคอมเมนต์แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเขาตรงนี้ มือนะได้เครื่องมือนะครับ <coughs> ซึ่งผมก็มีหลักการในการทำโดยทุกเช้านะครับผมก็จะ ไปทักทายเพื่อนๆทุกคนก่อน ทายมาพูดคุยบ้างเราก็ต้องไปตอบไปคอมเมนต์ นะครับอันนี้คือ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาทักทายทุกท่านนะครับแล้วก็เอาสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ก็สุดท้ายทำมาเป็นปีละยังไม่ได้เครื่องมือเลยสักอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็ ขออนุญาตนะครับเอาประสบการณ์เนาะ ท่านก็ไปทำตรงนั้นก็ได้ นะ ซึ่งก็เยอะเหมือนกัน AI ส่งให้หลังจากนั้นก็ไปดูใต้คลิปของเรา นะครับว่ามีใครมาทักทาย ต้องทักทายนะครับทุกคนไปทักทายที่ไหนอ่ะ ใต้คลิปเราครับ ใต้คลิปเรา หรือบางท่านอาจจะเข้าเขา 3-4 อันนะครับ ถ้าไม่มีคลิปก็ไวหน่อยก็เป็นข้อมูลเป็นอะไรก็ทักทายได้แต่ถ้ากรณีเขามีคลิปแล้วก็ฟังเขาจนจบครับ ส่วนใหญ่ทายเขาย้อนกลับมาหาเราเองโดยอัตโนมัติ เขาจะย้อนกลับมาหาเราหลังจากนั้นนะครับท่านก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก่อนนะครับ ทักเขาเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเขาด้วยบ้านคนที่เขามาทักเรานั่นแหละในกอมาทักเราเราก็ต้องย้ำเมื่อเราไปทักทายเขาเรียบร้อย นะครับแล้วกลับมาเราก็ถึงมาทำคลิป ทำข้อมูลลง นะครับแล้วเพื่อนๆเขาที่เราไปรีบค่อยๆทำครับค่อยๆทำเขาไม่ได้รีบให้เราทำเพื่อได้ปริมาณนะครับ AI เขามองเชิงคุณภาพเพราะฉะนั้นเราพยายามทำเชิงคุณภาพนะครับใครเขาย้อนกลับมาหาเราเองโดยอัตโนมัติ เขาจะย้อนกลับมาหาเราไปกลับทักในกอด้วย นะไปชมคลิปในกอหากว่าที่เราไปเยี่ยมบ้านเขาเขามีคลิปให้ชม นะเราก็ต้องมาชม ไปกลับทักในกอด้วย นะไปชมคลิปในกอหากว่าที่เราไปเยี่ยมบ้านเขาเขามีคลิปให้ชม นะเราก็ต้องมาชม ทำมานานแล้วครับ ยอดวิวก็ไม่ไปไหนฮะ หลักสิบหลักร้อยเหมือนผมนะครับ แล้วก็ ติดได้ว่าผมทำอย่างไรถึงได้เครื่องมือมาเยอะแยะครบหมดเลยแล้วก็เหรียญก็วิ่งแม้มันไม่เยอะนะครับมันไม่เยอะเพราะเรายังเป็นมือใหม่เนาะ ตื่นเช้ามาก็ต้องทำให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็ประมาณ30 นาที1 ชั่วโมงนะครับต้องทำตรงนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับไปกลับทักนายกด้วย นะไปชมคลิปนายกหากว่าที่เราไปเยี่ยมบ้านเขามีคลิปให้ชม นะเราก็ต้องมาชม นะครับหลายๆท่านน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ไปปฏิบัติได้ นะครับก็ สำหรับท่านที่ จดอัตโนมัติหาเราโดยอัตโนมัติ แล้วหลักการมี4ขั้น4ข้อง่ายๆครับตรงนี้ท่านทำได้ไหม ผมว่าท่านทำได้นี่ผมทำเป็นประจำเลย สุดเขา 3-4 อันนะครับ ถ้าไม่มีคลิปก็ไวหน่อยก็เป็นข้อมูลเป็นอะไรก็ทักทายได้แต่ถ้ากรณีเขามีคลิปแล้วก็ฟังเขาจนจบครับ ส่วนใหญ่เมื่อเราไปทักทายเขาเรียบร้อย นะครับเรากลับมาเราก็ถึงมาทำคลิป ทำข้อมูลลง นะครับแล้วเพื่อนๆเขาที่เราไปทักซึ่งเป็นสิ่งที่ AI เขาสนับสนุนแล้วเขาชอบมากนะครับเขาชอบมากอย่าเข้าไปแล้วก็ไปเห็นคลิปแล้วก็ปัดทิ้งปัดทิ้งอย่ารีบสำคัญคืออย่าทักทายทักทายต้องทักทายนะครับทุกคน ไปทักทายที่ไหนอะ ใต้คลิปเราครับ ใต้คลิปเรา หรือบางท่านอาจจะเข้าไปจะเป็นคลิปสั้นนะครับก็ฟังให้จบเนาะตรงนี้แล้วเราก็ออกมาแล้วก็ไปดูทักทายทักทายต้องทักทายนะครับทุกคนไปทักทายที่ไหนอะ ใต้คลิปเราครับ ใต้คลิปเรา หรือบางท่านอาจจะเข้าไปทำมานานแล้วครับ ยอดวิวก็ไม่ไปไหนฮะ หลักสิบหลักร้อยเหมือนผมนะครับ แล้วก็ ติดได้ที่แดชบอร์ดแล้วก็ AI เขาแจ้งมาเนาะ เป็นการบ้านนะครับแจ้งมาบอกว่าเอ้ยคุณมีเพื่อนรอตอบคำถามอยู่กี่คนกี่คนกี่คนนั่นแหละครับเมื่อเราไปทักทายเขาเรียบร้อย นะครับเรากลับมาเราก็ถึงมาทำคลิป ทำข้อมูลลง นะครับแล้วเพื่อนๆเขาที่เราไปทำแล้ว เครื่องมือไม่ได้สักอย่างยอดวิวก็น้อย ติดแดงด้วย แต่ผม ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่ผมก็ได้ขึ้นหลังจากนั้นนะครับท่านก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก่อนนะครับ ทักเขาเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเขาด้วยบ้านคนที่เขามาทักเรานั่นแหละในกอมาทักเราเราก็ต้องยักทำมานานแล้วครับ ยอดวิวก็ไม่ไปไหนฮะ หลักสิบหลักร้อยเหมือนผมนะครับ แล้วก็ ติดแดงผมทำตอนเช้ากับตอนเย็นตอนกลางวันอาจจะติดนิดนึง แต่ผมก็ทำก็พอได้บ้างประมาณนี้นะผมก็ได้เครื่องมือมาเกือบครบหมดแล้วครับตอนนี้ก็รอตั้งค่าอันเขา 3-4 อันนะครับ ถ้าไม่มีคลิปก็ไวหน่อยก็เป็นข้อมูลเป็นอะไรก็ทักทายได้แต่ถ้ากรณีเขามีคลิปแล้วก็ฟังเขาจนจบครับ ส่วนใหญ่ไปที่แดชบอร์ดแล้วก็ AI เขาแจ้งมาเนาะ เป็นการบ้านนะครับแจ้งมาบอกว่าเอ้ยคุณมีเพื่อนรอตอบคำถามอยู่กี่คนกี่คนกี่คนนั่นแหละครับเขา 3-4 อันนะครับ ถ้าไม่มีคลิปก็ไวหน่อย ก็เป็นข้อมูลเป็นอะไรก็ทักทายได้ แต่ถ้ากรณีเขามีคลิปเราก็ฟังเขาจนจบครับ ส่วนใหญ่ไปที่แดชบอร์ดแล้วก็ AI เขาแจ้งมาเนาะ เป็นการบ้านนะครับ แจ้งมาบอกว่าเอ้ยคุณมีเพื่อนรอตอบคำถามอยู่กี่คนกี่คนกี่คนนั่นแหละครับมือนะได้เครื่องมือนะครับ <coughs> ซึ่งผมก็มีหลักการในการทำโดยทุกเช้านะครับ ผมก็จะ ไปทักทายเพื่อนๆทุกคนก่อน ทักทายเขาย้อนกลับมาหาเราเอง โดยอัตโนมัติ เขาจะย้อนกลับมาหาเราหลังจากนั้นนะครับ ท่านก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก่อนนะครับ ทักเขาเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเขาด้วย บ้านคนที่เขามาทักเรานั่นแหละ ในกอมาทักเราเราก็ต้องย่อสุดท้ายทำมาเป็นปีละ ยังไม่ได้เครื่องมือเลยสักอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็ ขออนุญาตนะครับ เอาประสบ